อ่ะ รอ ค่อยรอดเอา มาส่งตา ตาเลามีรถมาก็เลยมาส่ง เกียหมู ไปเบิ่งหมูนำเลาพร้อม เอ้ย นี่ล่ะคอกหมู โอ้ย อยากฮกอยู่ ทางเข้าไปนาหม่องนี้ติ ทางนั่น ทางเข้าไปนั่น โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง หมูป่าหมูหยังเนี่ย หมูกิ่วหมูป่า
หมูนั่น หมู เขาเอิ้นหมูป่านั่นล่ะ
ตัวนี้มันคือยังจ่อยกว่าหมู่
มันออกลูกจ้ะ
แต่มันออกลูกติ ลูก โอ้ ลูกกินนมเนาะ
ลูกน้อยเด้อ
โอ้
ขายได้อยู่เนี่ย คราวเดียวก็ได้ขาย
จักตัว
แต่หมูน้อยเจ็ดตัว
หมูที่ตาศักดิ์เอาไปเลี้ยงนั่น แม่นหมูรุ่นนี้วะ หมูแบบนี้วะ ตาศักดิ์เลาเลี้ยง
ตาศักดิ์ก็ซื้อเอาอยู่ตัวนั้นตัว
แม่นหมูแบบนี้วะ
แม่น
โอ้
นี่
นี่ล่ะพี่น้อง
ดี ตอนนี้ก็ว่าสิเอาห้าตัวนี่
แต่ทั้งหมดจักตัว ทั้งหมดหมูใหญ่
หมูใหญ่มันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว
ห้าตัว หมูน้อยเจ็ดติ
หมูน้อยเจ็ดตัว ขายรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง สองรุ่นแล้ว
เจ้าไปกลับบ้านนำผมบ่นี่
กลับ เขาสิมา ผมไปเจียหมูซะก่อน
ติ เจ้าว่าซั่นเจ้ากลับทีหลังติ เออ ผมไปก่อนเด้อ
รถมารับอยู่
ครับ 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 อ่ะ เอ้ย ตาเลาบ่มีรถมา เขายืมรถเลาไปก็เลยมาส่งเลา เข้าเลาบ่ค่อยได้ดอก ทางมันเขิน เอา มันฮวงข้าวฮวงหยังตาเนี่ย หญ้าข้าวเนี่ย ดำๆนี่แหม คือดอกนั่นแหม เป็นคือฮวงข้าวฮวงดอกหญ้าติ
ฮวงข้าวฮวงหญ้านำนั่นล่ะ
ติ
ปลูกต้นกล้วยมัน
เดี๋ยวสิกลับคืนไปเบิ่งเพิ่นปลูกแคนตาลูป แถวนี้ร่มรื่นดีอยู่พี่น้อง ร่มรื่นดีอยู่นี่ ทางเส้นนี้ก็ทะลุอำเภอโนนศิลาพุ้นล่ะนี่ เอ้ย ต้นสัก ทางเป็นตามาขี่รถเล่นอยู่พี่น้อง นี่ขึ้นไปนี่ก็ไปอำเภอโนนศิลาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ก็สิได้ลงไปเบิ่งเพิ่นปลูกแคนตาลูปต่อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ